เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
เก้านาฬิกาเก้านาทีโควิดทั่วโลกสะสม สองร้อยสองจุดเก้า ล้านราย เสียชีวิต สี่จุดสองเก้า ราย ขณะที่ไทยขยับขึ้นลำดับที่ สามสิบเจ็ด ของโลก เก้านาฬิกายี่สิบนาทีโฆษกศบศ.เผยประชาชนยังใช้สิทธิมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐต่อเนื่องแม้บางพื้นที่ถูกล็อกดาวน์ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีประธานหอการค้าเล็งรวมความเห็นต่างชาติเสนอรัฐบาลห่วงโควิดกระทบเชื่อมั่นคู่ค้าฉุดส่งออก ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบเกือบ สาม ปีท่ามกลางสัญญาณเสี่ยงสูงจากโควิด สิบเก้า กสิกรไทยคาดสัปดาห์หน้าเคลื่อนไหว สามสิบสามบาทสิบสตางค์ถึง สามสิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup